มีขนมอยู่ สี่สิบเก้า ชิ้น มาวินกับนินจาแบ่งขนมกัน โดยมาวินได้น้อยกว่านินจา เก้า ชิ้น ถ้ามาวินกินขนมไป ห้า ชิ้น อยากทราบว่ามาวินจะเหลือขนมกี่ชิ้น โจทย์ข้อนี้ก็มีข้อมูลนะครับให้เราก็คือมีขนม สี่สิบเก้า ชิ้น และ สี่สิบเก้า ชิ้นนี้จะมีมาวินกับนินจาเนี่ยได้ขนมไป ซึ่งทั้งสองคนได้ขนมไม่เท่ากันนะครับ โดยมาวินได้น้อยกว่านินจา เก้า ชิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนเป็นความเข้าใจของข้อมูลตรงนี้ เราจะได้ว่ามาวินได้น้อยกว่านินจา แสดงว่าเราจะได้ว่าอย่างนี้ครับ นินจา อ่า นินจา บวกมาวิน ก็คือขนมทั้งสองคนถ้าเอามารวมกันก็จะได้ สี่สิบเก้า แต่ถ้าเกิดว่าเอาขนมของนินจาลบมาวินนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่ามาวินได้น้อยกว่านินจา เก้า ชิ้น ก็คือเอานินจาลบมาวินจะต้องเท่ากับ เก้า ชิ้น โอเค จากโจทย์นะครับ เราได้เป็นข้อมูลตรงนี้มาทันนะครับ ก่อนที่เราจะไปหาว่ามาวินจะเหลือขนมกี่ชิ้น เพราะเขากินไป ห้า ชิ้นเนาะ เราต้องหาให้ได้ก่อนว่ามาวินเนี่ยมีขนมกี่ชิ้นที่ได้มาถูกไหมครับ ซึ่งทั้งสองคนได้ไม่เท่ากันเนาะ รวมกันได้ สี่สิบเก้า แต่ต่างกันคือ เก้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนแพทเทิร์นกัน ก็คือเราจะรู้ว่าสองเลขเนี่ย เรากำลังหาสองเลขครับ เลขสองเลขที่บวกกันได้ สี่สิบเก้า และสองเลขนั้นถ้าเอามาลบกันเมื่อไหร่จะต้องได้ เก้า นั่นเองเนาะ ก็ถ้าใครติดตามคลิปวิธีการแบบนี้มานะครับ จะจำได้ว่าคุณครูบอกว่าถ้าเราจะหาเลขมากหรือเลขน้อยนะครับ มันจะมีวิธีการต่างกันนิดนึง รอบนี้นะครับ ข้อนี้เราจะหาของมาวิน ซึ่งมาวินเนี่ยเป็นเลขที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเป็นเลขที่น้อยกว่านะครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการนำผลบวกนะครับ ผลบวกนะ ผลบวกกับผลลบนะครับ มาลบกันเนาะ เราหาเลขน้อยใช่ไหมอ่ะ หาเลขน้อย หรือจำนวนที่น้อยกว่านั่นเองเนาะเราก็นำ สี่สิบเก้า มาลบ เก้า ก็คือนำผลบวกที่เรารู้กับนำผลลบที่เรารู้เนี่ยมาลบกัน สี่สิบเก้า ลบ เก้า ก็ได้ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ เสร็จปุ๊บหาครึ่งหนึ่งของ สี่สิบ ก็คือหาร สอง ก็จะได้ ยี่สิบ จบแล้ว เราได้แล้วว่ามาวินเนี่ยได้ ยี่สิบ นะครับ สมมติเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันจริงไหมอ่ะ ถ้าเรารู้ว่ามาวินได้ ยี่สิบ เนี่ย เราแทบจะรู้นินจาเลยไหมยี่สิบบวกอะไรได้ สี่สิบเก้า ยี่สิบบวก ยี่สิบเก้า ถูกไหม ยี่สิบบวก ยี่สิบเก้า ได้ สี่สิบเก้า และ ยี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบ ก็ได้ เก้า ตรง ตรงตามข้อมูลข้างบน ก็คือถ้าเราตั้งคำถามว่าเลขอะไรล่ะ บวกกันได้ สี่สิบเก้า และสองเลขนั้นต้องลบกันได้ เก้า ยี่สิบเก้าบวกยี่สิบได้สี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าลบยี่สิบได้เก้าตรงกันถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราได้จำนวนของมาวินเรียบร้อยนะครับแต่มาวินเนี่ยเราเอายี่สิบมาตอบเลยได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะไอ้ยี่สิบเนี่ยคือมาวินได้มานะครับมาวินได้มาได้ได้จำนวนขนมมาแต่มาวินกินขนมไปห้าชิ้นเนาะกินไปห้าชิ้นก็แสดงว่าจากยี่สิบหายไปห้าเพราะเขากินไปห้าชิ้น ก็เหลือสิบห้า อยากทราบว่ามาวินจะเหลือขนมกี่ชิ้นจบแล้วได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ามาวินนะครับ เหลือขนม พอเขากินไปเนาะเหลือเหลือขนม สิบห้าชิ้นนั่นเอง นะครับพอเขากินไปห้าชิ้นจากตอนแรกที่เขาได้มายี่สิบชิ้นเขากินไปห้าชิ้นเขาก็เหลือสิบห้าชิ้น จบเรียบร้อยนะครับก็เรียบง่ายนะครับไม่ได้ คิดซับซ้อนเลยแต่วิธีการนี้ก็จะช่วยให้นักเรียนได้มองเห็นว่าถ้าสองเลขนะครับบวกกันได้เท่าไหร่และสองเลขลบกันได้เท่าไหร่เราสามารถหาสองจำนวนนี้ได้นะครับ ง่ายดายโดยวิธีการ ลบกันหารสองกับบวกกันหารสองนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ข้อนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันที่ข้อถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ